กูมาเล่นเหี้ยเลยเนี่ย
คืออะไรเนี่ย
อยากจะรู้จริง
ไอ้โหน่งมึงพากูมาเล่นอะไรเนี่ย
กูเลย กูเลยมันจะมีผีโผล่มายิงกูแน่เนี่ย
อุ้ยอุ้ยเหี้ยอีนิวกูเจอกระสือ
ใช่เหรอ
เนี่ยมึงดูดิ นิวนิวมึงอยู่ไหนว้ายกูตาย
เฮ้ยกระสือเหรอ
อุ้ยมันขำด้วย
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยอ่ะกูตายอีกแล้ว
Surprise, motherfucker.
เกมเหี้ยแล้วกูต้องทำยังไงต่ออ่ะ
มึงเก็บ กุญแจเก็บ เก็บกุญแจเก็บกุญแจ เก็บกุญแจให้ได้เยอะที่สุดไม่รู้ผีช่างแม่งมันไล่เก็บกุญแจก่อน
กูทำยังไงต่ออ่ะ
ไม่รู้ไม่รู้
มีปืนให้กูข้ามไหม
มันบอกว่า เก็บกุญแจให้ได้60เพื่อน60มึงเก็บเก็บเก็บ
นั่นไหนกุญแจอ่ะ
ไม่รู้เนี่ยที่มันเป็นสีฟ้าๆเนี่ยมึงเก็บเก็บไปเถอะ
เออเออเห็นแล้วเห็นแล้ว อุ้ยอุ้ยอีตัวเหี้ย
อุ้ย
อะไรกูตายอีก แล้วกูจะหลบมันยังไงอ่ะ
ผีกระสือกระสือ
นิวนิวนิวกูไปด้วยนิวนิวมึงอยู่ไหน
ไม่รู้ กูกลัวมึงมานี่ที่กระสือมันดักอยู่ตรงนี้นี่กูกลัว มึงไอ้โหน่งไอ้โหน่งเราด้วยโหน่ง
นิวมึงอยู่
ไอ้โหน่งเรากู
ไหนกันนะ
ไม่รู้กลัว วิ่งมันมา
เนี่ย
กูกลัวผี
เสียง
กูกลัวผี
มึงขนกูลุกจริงๆ
ไอ้โหน่ง กูกลัว กูกลัว
มึงอยู่ไหนกันนะ
กูไม่ อุ้ย
นิวมึงอยู่ไหนนิว
ไอ้โหน่ง
นิวผีมีผี
โหน่งเรากู ไอ้พลอยเรากู
ไหน
พลอยเรา
มึงมันมีผีที่อะไรด้วยผมยาวไอ้สัส อุ้ยอุ้ยอุ้ยกูเจอมัน
กลัว
ไอ้น้องอยู่ไหน ไปทางไหนต่อ อุ้ยตัวเหี้ย
กลัว ผี
ไหน
นี่นี่นี่ มึงมาสัก ไอ้พลอยมันเฮ้ย
อยู่ไหน
มึงต้องเก็บกุญแจไอ้เนี่ย
ไม่มึงจะเดินน้ำเหี้ยอะไรมึงก็วิ่งเด้
มึงวิ่งยังไง
มึงกดวิ่งอะมึงเห็น
อ๋อ กูก็เดินตั้งนานไอ้เหี้ย
อีนิวข้างหน้ามีกระสือ
ไอ้พลอยมันอยู่ตรงกูพลอย
กูเห็นแล้วนิวกูเห็นแล้ว มึงมานี่ดิ
ไอ้หน่งเราด้วย
เหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ผีเยอะจังวะไอสัตว์
ตัวเหี้ย
ไหนอะเหลือกุญแจกี่อันที่กูต้องเก็บ มึงเลิกขำได้ไหมอีเหี้ยน่าเกลียด อุ้ยผีแหกเย็ด
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยผีผีผี
กลัว มึงกูขนลุก
โอ้ยตัวเหี้ยอุ้ยตัวเหี้ยอะไรอ่ะ
มึงอย่าตามกูมามึงอย่าเสือกกับชีวิตกู เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยกูไม่หนีมึงแล้วนะมึงไปจังเลยไอ้หน้าเหี้ย ขับไม่เลิกขับไม่เลิก
มึงกูไม่ไหวแล้วกูกลัวผี
แล้วพวกมึงไม่เก็บกุญแจกันบ้างวะกูเห็น30กว่ามันมานานแล้วเนี่ย
เอ้าทำไมแพ้อะ
มึงมีกุญแจแค่30กว่าเองมึงเก็บได้เก็บกุญแจกันบ้างไหม
กูได้ตั้ง48อัน
กูได้35
เอ้ยมึงเล่นใหม่เล่นใหม่กูต้องเอาให้ผ่านให้ได้ใช่
กูไม่เอาแล้วกูกลัว
ไม่ต้องไอ้หนูมันได้70แล้วนี่ ภาพนี้มีภาพที่น่ารบกวนฉากที่น่ากลัวฉากสะดุ้งและภาพกระพริบ
กูเป็นโรคหัวใจ
ลุยลุยลุยไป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 
แล้วเราต้องเก็บให้ได้เท่าไหร่แล้วถึงจะชนะสรุป กูตายอีกแล้วยัดแม่ ไอ้โหน่งไอ้โหน่งมันตามไปไอ้โหน่ง ไอ้โหน่ง
ตกกูโดนอีกแล้ว ไปเนี่ย เฮ้ยอี ไอ้เหี้ยข้างหน้ากูเจอผีผมยาวไอ้สัตว์ข้างหลังกูเจอกระสือไอ้เหี้ย
อีกระสือเหี้ยนี่ขี้เสือกว่ะ
พอไอ้ตอนตายต่อหน้าเลยไอ้เหี้ย
Surprise, motherfucker.
ถ้าขำไม่เลิกนะ
ก็กุญแจมันหายากตรงไหมไอ้สัตว์ อุ๊ยอะไรของมึงเลยอีดอก
นงนงนง นงมึงอย่าหนีกู
อะไรอ่ะอะไรของมึงมึงต้องการอะไรจากกูเอ่ยมึงจะ
เจอผีกูเจอผีกูเจอผีออกยังไงอะครับ เฮ้ยมึงอย่ามายุ่งกับกูได้ปะวะ
อุ๊ยกูเจอ เฮ้ยกูจะเจอมันอีกปะเนี่ย กูไม่ไหวแล้ว
อุ้ยอีเหี้ยมาโหมันวิ่งตามกูไปกระหยงเลย
อีบ้า
เหี้ย
ไอ้คน
มึงอยู่ไหนอะ
เฮ้ยไอ้โหน่งมึงให้กูเก็บมึงสิกุญแจไอ้เหี้ย มึงจะฆ่ากู
เฮ้ยแล้วกูวิ่งหนีมันไม่ได้อ่ะ
คืออะไรเนี่ยมันตามกูเนี่ยใช่ไหมเนี่ยมันตามกูใช่ไหมเนี่ย
มันตามกูเหมือนกันเพื่อน
มัน ตาม
อีนิวอีนิวอีนิว
กูไป อุ้ยไอ้พลอยมันอยู่นี่พลอย มันอยู่ตรงไหนไม่รู้
เหี้ยเหี้ยเหี้ย
พลอยมันอยู่ตรงไหนพลอย
มันตามไปดิ
พลอยมันอยู่ โอ้ยช่วยด้วย
ฉันต้องคบกับเธออีกตั้งไกลอยาก
ตามกูเหรอ
อีนิวอยู่ไหนอะ
บอกว่าเธอน่ารัก
อะไรวะกูตาย อีนิวอีนิวมึงมาดิ
กูจะ เหยียดไม่ออกไปโดนกระสือควบสอง
มันขำไม่เลิกเลยว่าอีนิวมึงจะตามมึงไปเพื่อน
เพื่อนมันไม่มีกุญแจดอกเลยมึงต้องไปฝั่งนู้น
แล้วมึงอยู่ไหนอะ
โดนผีกระสือตามเนี่ยมันตามพวกมึงไปแล้วน่ะ
กูเห็นแล้วเพื่อนกูตายแล้วเพื่อนนิวมันตามมึงไปแล้วนิวกูต้องฟัง
กี่ตัวก็ไม่รู้ มึงกี่ตัวก็ไม่รู้
สามเพื่อน
มึง ใช่เหรอมันตามกูนะ
เออ
โอ้ เหี้ยสงสัยเนื้อหอมจัดไอ้ควายเอ้ย
กุญแจมันไม่ drop เลยอ่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย ไอ้เหี้ยมันตามกู ช่วยด้วย
ไอ้โหน่งไอ้โหน่งไอ้โหน่งมึงมันตามกูไอ้สัตว์
อุ๊ย ขำหาพ่อมันสีดอก คนอย่างฉัน
โอ๊ย มึงอย่ามายุ่งกับกู
ไอ้ พ่อมึงตายสัก
อะไรว่าแพ้
ใครมันชนะอีกวะฮะกูเห็นรู้อย่างกู
อีเหี้ยเยอะแยะเต็มไปหมด
น่าเกลียดมากแล้วดูหน้าผีแต่ละตัวดิอุบาทมาก
มีปืนให้กูยิงผีไหม
ไอ้หลงชนะอีกแล้วเป็นเหี้ยอะไรกูเพิ่ง
อยากบอกว่าเธอน่ารักน่ารักน่ารักก็เลยชอบแกล้งเธอ ก็เธอน่ารักอย่างนี้พอเห็น เลยต้องแกล้งไง อย่าโกรธเลยเธอก็ฉันต้องคบกับเธออีกตั้งไกลอยากบอกว่าเธอน่ารักน่ารักน่ารักน่าจะแกล้งเหลือเกิน